รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจ10 ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมง ขวัญเอ๋ย
หัวขยันครับ
ต่อไปของ รถของ
หัวขยันทำงานทุกเม็ด
ทีมงานชอเจริญเทอร์โบนะครับ
แต่ว่า น้ำหนักมันเบากว่าหัวแคปประมาณ
โอ้โอ้โอ้
เกือบตันได้ไหม ไม่ถึง
เอาละครับหัวตาเดียวจิกก้า
500 600 โลน่าจะได้
อืม
โอ้โห
ครับ
เกียร์ถอยญี่ปุ่นแม่งโคตรดังเลยว่ะพี่
302อยู่ไหนครับ302เข้า
ปึ๊บ
อ๋อ301
อ่ะนะครับมีนะครับเปิดคู่มาแล้วนะครับใครจะวิ่งครับมาเลยครับ6
เสกเอเบอร์อะไรพี่ 302
ล้อนะครับ
301อยู่ไหนครับ
6 ล้อเล็กนะครับใครอยากจะวิ่งครับเปิดมาที่20,000นะครับ
โอ้โห
มาเลยครับพี่ที
20,000
มีไหม
จริงป่ะ
301ได้เลือกเลน choice นะครับจะเลือกเลนไหนครับ
20,000นะครับ
มีใครวิ่งไหมครับ 6ล้อครับ
แล้วแต่นะครับเข้ามาเลยครับ
โอ้โหเกียร์อะไรแท้ เจอกับต้น ECM Remap ชอบทีมงานอู่กับลูกสาวมากว่าโคตรโหด
โอ้ ย
โคตรโหด
เสียงลั่นว่ะแท็กดีว่ะ
ทีมงานหัวลากรถหมายเลข305ช่วยเดินมาบอกผมทีครับว่าคุณเลือกเลนไหนครับ
โอ้ยกระจกหลุดเลยครับ
ใช่ทีมงานปานระดาขนส่งไหมครับรถ305ครับถ้าใช่บีบแต่หน่อยครับ
ครับ
ไม่ใช่ แล้ว305อยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
หัวลากหมายเลข305ครับถ้าไม่มีมาแจ้งนะครับรถอีกคันเข้าเลน
ครับ
ผมเดินเวลา2 นาทีตัดสิทธิ์เลยนะครับ
เดี๋ยวเวลาเขาเข้ามาแล้วมันจะเสียเวลานะครับพี่
ครับ
6 ล้อ
ไม่ใช่ว่าเขาเข้าเลนมาแล้วแล้วคุณมาแจ้งผมว่าคุณจะวิ่งเลนนั้นนะครับ
4 สูบ 6 ล้อ 4 สูบ สมัครด่วนเลยครับ6 ล้อ4สูบ รหัส
โอ้ย
7นะครับรหัส7นะครับเตรียมรถเลยนะครับรหัส7นะครับ
ต่อจากนี้
30
อนุชาดีเซลนะครับ
นะครับ 6 ล้อ4สูบนะครับพี่ดี
ครับได้ครับ
ช่างแอดวัยรุ่น
รหัส 7ครับ
พันล้านนะครับ
305เจอกับอะไรครับพี่
เตรียมรถเลยนะครับ
305เจอ 304 ครับ
แล้วก็ชุมพลนะครับ ชุมพลนะครับ
เดินหอบ
304เลือกไปเลยครับ
ส้มนะครับ
ฉัน
กับอู่ช่างพุนะครับ
เดินหอบ
เตรียมรถเลยนะครับรหัส7นะครับต่อจากรุ่นนี้เลยนะครับ
จัดเลยครับ
รหัส7เตรียมรถเลยครับ6 ล้อที่สมัครไว้นะครับ
รหัส 7นะครับ อนุชาดีเซลก็ดีนะครับ
อนุชาดีเซลนะ
ทีมงานรถแข่งหมายเลข 305วิ่งมาแจ้งพี่อาร์ตที่หน้าเส้นด้วยนะครับว่าคุณจะเลือกเลนไหนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
พุนะครับ แอดวัยรุ่นพันล้านนะครับ แล้วก็นะครับ4สูบนะครับ 6 ล้อ4สูบนะครับสมัครด่วนเลยครับ6ล้อ4สูบนะครับ6ล้อ4สูบนะครับสมัครด่วนเลย
โอ้เดิน สุดยอดจัดเลยครับ
ขอบคุณเสียตั้มด้วยครับโอ้โห
โอ้โอ้
ร้าน ไอ้จะ สี่กระบอก
โอ้โห
ชิงไฟนะครับ
คันเร่งไปแล้ว
เรียบร้อยครับโอ้โหไปคนละม้วนเลยครับ พี่เก่งเขาลืม P7C เปล่าวะ 12-0 เย็บแค่
โอ้แม่เจ้า หัวลาก เร็วแรง
ทะลุนรก
แต่อย่าไปทะลุนรก
<laughs>
305ใช่ไหม โอ้ทำไมพี่ไม่ส่งคนมาบอกผมมาตั้งนานเร็วๆ
คู่ต่อไปมาแล้วครับ
ใจร้าย ขอให้ท้องเสีย
อ้าว
เดี๋ยวจะลงไปเอาอย่างไว
<laughs>
เนี่ยแอน
พี่ทีครับ
พี่เป็นพี่ที่ดีโค้กกูซื้อมากูให้มึงกิน ที่เวลาวันนั้นกูขอจับนมมึงไม่ให้ โอ้โหนี่โค้กกูตั้งเท่าไหร่โค้กกูตั้งกี่บาท
พี่ทีครับ จำผมได้ไหมครับ
ใครวะ
เอาว่าไงเพื่อน
เคยฟังเพลงนี้ป่ะใครล่ะใครล่ะ
จำเขาได้ไหมจ๊ะที่รัก
เดี๋ยวลงให้ทีมงานมา
เดี๋ยวลงไปจ้ะ
ขอบคุณเสี่ยตั้มนำชัยบริการด้วยครับ
จ้า
ได้ไปล้านหนึ่งแบ่งปันน้องครับซื้อเอ็มมาแจก4 ขวด
โอ้โห
โอ้ยน้ำตาคุณจะไหล ทีว่า305ตัดสินใจเลือกแทร็กเอเป็นที่เรียบร้อย ชนะนะครับ
วิ่งไปยัง
ไปทิ้งที่หนึ่งครับไปรออยู่แล้ว 301 ครับ
มาดูกันครับคู่ที่ 2 ระหว่าง
โอ้ช่างปุ๊บเคไล่นะครับ
UD กับ อีซู 320นะครับ หรือ27นี่แหละครับ
ชอบเถียงโทโบมาก ปิ้ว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 
หอนจัดเลยครับ
GXZ ครับหัวลากก็จะเป็นเนี่ยครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ครับมันก็จะคำว่า
GXZ
G ครับ
320 นะครับ
ในต่างประเทศนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นเทอร์โบอนุกรมนะครับ
ครับ มา
ในบางรุ่นที่ใช้ในการขึ้นเขานะครับ
กดวิธีกระไทย
โทโบอะไรนะครับโทโบตายท้องกลม
เทอร์โบอนุกรมครับพี่
วิธีกระไทยไหม
อ๋อนึก
กดวิธี
ดึง
ว่าโทโบ
กระไทย
ลูกแรกดูดกันต่อลูกหลังครับ
ได้ยินว่าโทโบตายท้องกลม
โอ้โหรถถอยคันเดียวครับโบกทั้งหมู่บ้านพอ
<laughs> โบกทั้งหมู่บ้านเลยเอาแล้วโอ้ย
T11 ปะใช่ปะ
27นะครับ
UD T11C ปะ ใช่ปะ
27
E13 E13C
เอาแล้วครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายเขาบอกซ้ายพี่ ปานระดาขนส่งครับ
27นะครับ
ยอด สุดแล้วเงียบๆก่อนนะ วัยรุ่นเรียบด่วนนะครับกราบขอบพระคุณวัยรุ่นเรียบด่วนด้วย
โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับเข้าไฟเลยครับ
ต้องเข้าแล้วครับ
ต้องเอาแล้วครับทั้งคู่เลยครับ
เข้าไปแล้วครับเสียงวิทย์ก็มี
พี่แก่ส่งคนมาตรงตีนบันไดก่อน
ได้ครับ กำลังไปครับพี่
เดี๋ยว ตรงไหนครับบรรเลงแต่เนี่ย
มาเลยครับ สี่สูบครับสี่สูบครับ
เดี๋ยวแข่งจบนะครับ
หกล้อสี่สูบสมัครด่วน
ออกจากงานก็จะบีบแต่นะครับ
เตรียมรถเลยครับ 6 ล้อ4สูบเตรียมรถ
แล้วก็รหัส 7
ตอนมาถูกตอน
เลยครับ
รหัส7 นะครับ
กลับกลับแทบไม่ถูก
เตรียมรถเลยนะครับรหัส 7 ครับ
6 ล้อ4 สูบรหัส7ที่สมัครไว้ครับ
เซลครับ
โอ้ยไปแล้ว โอ้ยของแคทเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ 305ครับใจเอครับนำยาวๆเลยครับ
จบเลยครับ
นำยาวๆเลยครับจ้วงเลยครับจ้วงเลย
ยาวครับ ตัวไม่ทันแล้วครับ
โอ้
อยู่ดีออกตัวลื่นครับ
ย ลื่นฝั่งนู้นนะอยู่ดีออกหรือฝั่งนู้นเพราะน้ำมันเยอะนะครับ
พี่หนุ่ย เดี๋ยวรถพ่อไปหานะ เดี๋ยวรถพ่อผมไปหา
ตำรวจเลย
เดี๋ยวเขาไปหาพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยจำหน้าน้องไว้นะเดี๋ยวผมไปกับพ่อผม ไอพี่ตัดรถให้กัน
รถคอกครับรถคอกรถตู้ทึบมัดรวมสมัครเลยครับ
ด่วนเลยครับ